สวัสดีค่ะ foxky-jp ในวันนี้นะคะ ขอเสนอคำว่าวันครบรอบนะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่น มาดูกันค่ะว่าวันครบรอบในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขามีคำศัพท์ว่าอะไรนะคะ วันครบรอบในภาษาญี่ปุ่นคือคำนี้เลยค่ะ คือคำว่า kinenbi kinenbi นะคะ kinenbi คือวันครบรอบนะคะ ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะบอกว่าเป็นวันครบรอบอะไรนะคะ เราก็เอาวันนั้นๆน่ะมาเติมหน้า kinenbi นะคะ อย่างเช่น ครบรอบวันแต่งงานก็จะเป็นเคคงคิเนบินะคะเคคงคิเนบินะคะ คือวันครบรอบวันแต่งงานนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่าเวลาที่เขาอวยพรในวันครบรอบต่างๆนั้นนะคะ เขาจะพูดว่ายังไงอ่าอย่างเช่นถ้าจะบอกว่าสุขสันต์วันครบรอบวันแต่งงานนะคะ เขาก็จะบอกเลยค่ะว่าเคคงคิเนนบิโอเมเดโตอีกรอบนะคะเคคงคิเนบิโอเมเดโตอีกรอบค่ะเคคงคิเนนบิโอเมเดโตนะคะอ่ะถ้าบอกว่าครบรอบสุขสันต์ครบรอบแต่งงานสิบปีอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะบอกว่าเคคงจูชูเนนโอเมเดโตอีกรอบนะคะเคคงจูจูตัวนี้คือสิบปีนะคะคือเลขสิบจูชูเนนโอเมเดโตนะคะชูเนนโอเมเดโตก็เอาไปใช้กันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ วันครบรอบคือคำว่า kinenbi นะคะ kinenbi วันครบรอบค่ะ แล้วกลับมาพบกับ foxky-jp ใหม่นะคะ